จบไปอีกหนึ่งคันนะครับ Honda Freed แอร์หลัง3จอ ขอบคุณพี่ตั้มและครอบครัวด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับโชคดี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 นะครับพี่ตั้มเฮงรวยๆมันหมานะผมสวัสดีครับโชคดีโชคดี โคตรหล่อนะผมที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับ เราคัดรถให้แล้วครับผมรถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สแน่นอน โชคดีโชคดีเฮงเฮงรวยรวยนะครับพี่ตั้มและครอบครัวโชคดีโชคดีโชคดี แล้วก็ยังมีรถนะครับ นี่ก็ Evo 9 นะครับก็สอบถามกันมาได้ครับผม นี่รถ restore โดยพี่น้อยนะครับ ผมก็ใช้ขี่ออกงานอยู่นะครับ ขี่ดีครับผมขี่ดีขี่ดีมาก restore สวยๆนี่ก็ 370Z นะครับ 2.29 นะครับ ถุงลมแอร์เหล็ก นี่ก็ 370Z นะครับ คันหนึ่ง 2.29 เหมือนกันครับนี่ลูกค้ามาขายรถนะครับก็รับซื้อขายนะครับ แลก turn ได้หมดมาเลยกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผม ที่นี่ที่เดียวจบทุกอย่าง นี่ 350Z นะครับ นะครับ 1.19 รอทุกคันนะผมคัดให้แล้วทุกคันสีเงาตาแตกทุกคันนะครับ ฝากด้วยนะครับผมเนี่ยครับผมช่อง YouTube Good Car Racing นะครับผมแล้วก็เพจ Good Car Racing ครับภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง Honda Freed ก็ยังมีเรื่อยๆนะครับนี่ Freed นะครับอีกคันหนึ่งสีดำนะครับแอร์หลัง3จอเหมือนกันครับผม569สวยๆเลยครับผมสวยๆเงาๆเลยนะครับ สวยๆเงาๆเลยยางซิ่งๆครับ ยางเบิกใหม่ นี่ก็สีบอลอีกคันนะครับ Freed สีบอลอีกคันลูกค้าต้องการซื้อขายแลก turn มาได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม อ๋อแล้วก็มีฝั่งโน้นนะครับที่ยังซุ่มอยู่นะครับผมแล้วก็ Honda Freed นะครับ Freed หน้าสไปซ์นะครับหลังไฮบริดนะครับเป็นเทอร์โบนะครับผม ยังไม่เคยออก สื่อนะครับ ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วยกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ แล้วก็มี Z นะครับ 350Z กำลังให้น้องทำความสะอาดรถอยู่นะครับโน้นฝั่งโน้น มีนะครับผมถามกันเข้ามาได้ผมต้องการซื้อขายแลก turn ครับ ชื่อนี้การันตีครับผม กู๊ดคาร์รถซิ่งไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ซื้อขายตรงไปตรงมาผมจริงใจชัดเจน แน่นอนครับก็ขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะผมแล้วก็ครอบครัวนะผมขอให้พี่ตั้มและครอบครัวนะผมใช้รถอย่างมีความสุขนะครับสุขการเจริญทุกวันเฮงๆรวยๆมันๆนะครับพี่ตั้มโชคดีมีชัย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ